ค่ะมื้อนี้นนทิยาก็มีแนวทางตัวเลขเกี่ยวกับเลข คนฝันแม่นนะคะ พ่อพาโชคคนอุดรฝันแม่นฝันเข่าสามงวดซ้อนมีแต่บนล้วนๆนะคะฝันสองโตนะคะ บนล้วนๆสำหรับงวดนี้เป็นงวดที่สี่ฝันว่ามีคนมาห้องบอกเลขออกแล้วนะคะ เป็นเลขสามตัวหางเดียวนะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมน้ำกันเลยค่ะ
รอครับ
พ่อสวัสดีค่ะ
คุณรัตน์ครับครับ
แม่น
ครับผม
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เอ่อได้ยินข่าวว่าฝันเข้าสามงวดจะให้นนทิยาเป็นสะพานบุญให้แม่นบ่ค่ะพ่อ
ครับ แม่นครับผมเพราะว่าอันอันเห็นกับเจ้าอันโทรอันโทรหานนทิยาว่านั่นอยู่เรื่อยนะถือ
ค่ะ
กระเจ้าถือกันนะนะครับก็เลยอันเออลองให้ลองให้ เอฟ ซี ลองเบิ่ง
ค่ะ
มันสิถือบ่สนุก
พ่อฝันเองหรือ
เพราะว่า
หรือแม่บ้านฝันค่ะพ่ออ๋อ
ฝันเองเลยครับ
ถูกมาสามงวดนี่เข้าเข้าบนหรือเข้าล่าง
ฝันเอง เอาเอาอันแค่ทั้งครึ่งนะครับ
อ๋อ เข้าเทิงๆเข้าบน
ครับทั้งทั้งบนครับงวดนั้นมันออกหนึ่งสี่ห้าก็ฝันตรงๆเลยสี่ห้าเลย
อ๋อ อ๋อ
สี่ห้าตัวเดียวเลย
ต่อมาก็เป็นตัวใดแน่พ่อ
แล้วก็ หาสองบอกครับ
มีสี่ห้ามีห้าสอง
ครับแล้วก็มีหกเออมีเก้าห้า
อ๋อ มีเก้าห้าโอ้
งวดงวดล่าสุดนี่เก้าห้าเนาะ
เขามีแต่ตรงๆมันบ่พอสามงวดเนี่ย
กามีกลับอยู่ครับงวดที่สองนี่มันมีมีสองหา
อ๋อสองห้าเข้าห้าสองอืม
ครับ สองหากับสามหาแต่ว่างวดแรกเนี่ยงวดสี่หานี่มันเข้าตรงเป๊ะเลย
อืม แล้วงวดเก้าห้าเด้พ่อ
ผมมีกลับจะ ใช่ครับ
งวดเก้าห้าตรงบ่
งวดเก้าหานี่ได้หกได้หกหาครับได้หกหามันออกเก้าหาครับ
อ๋อ อ๋อพ่อจับปิ้น
ครับจับจริง
อืม สามงวดสามงวดซ้อนมีแต่มีแต่บน
ครับ เออผมก็เลยลองมึงว่าเออให้ เอฟ ซี มันเอาไปแทงลองเบิ่งมันติดบ่โชคดีอยู่บ่สนดอก
วันนี้เป็นงวดแรกของปี
ก็เลย ข้างหลังวัดวัดนี่ก็เลยลองลองเบิ่งสนดอกครับ
แต่ละงวดนี่ฝันเป็นตัวหรือฝันเตียวพ่อ
ฝันเป็นโตเลยครับ
อืมฝันจัง
งวดนี้ก็ฝันเป็นโตอีกงวดนี้ได้สามโตหางเดียว
ฝันว่ามีคนมาบอกหรือจังใดค่ะพ่อ
ครับเนี่ยฝันแบบพระเจ้าเว้ามากสินะครับ
อื
เว้ามาเลขออกแล้วว่าซั่นเลขออกแล้วเลขออกแล้วเลขออกแล้วว่าซั่น
ม อืม อืม แต่ละงวดก็มีแต่ลักษณะนี้แม่นบ่ค่ะพ่อ
ครับทั้งลักษณะนี้แหละ
มีแต่ลักษณะว่าเลขออกแล้ว
ไม่แท้ นะไม่แท้สี่หานะว่าสี่หานะแข่งฝันคักแข่งได้ตัวเดียวโคโลเลย
อืม
ก็เลยเออลองแบ่งปัน เอฟ ซี ลองเบิ่ง นะคะ
โอ้ หายากเด้เนาะเป็นคนฝันแม่นจังซี่
<laughs> ก็มันเป็นเรื่องคือมันก็เป็นย่ามนะครับ เป็นช่วงมันนะครับ ก็งวดที่สี่บ่รู้มันสิเป็นจังได
อืม ค่ะ อ้าววันนี้ฝันมาจังไดพ่อ
งวดนี้ฝันว่า ห้า หกสองครับ
ห้า หกสอง
ครับ
ฝันว่าเพิ่นว่ามันจะออกหรือจังไดวะ
ครับเพิ่นว่ามันสิออกบ่แม่นว่าว่ามันสิออก มันออกแล้วว่าซั่นว่าเขาออกแล้วเลขออกแล้วซั่น ห้าหกสอง
แม่นคนผู้เก่าบ่พ่อ
ก็ อันนี้คล้ายๆว่ามันมันได้ยินแต่เสียงคน มันเป็นเสียงผู้ชายจังซี่นะครับ
อืมฝันว่าฝันว่าผู้ชายมาบอกว่าเลขออกแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ฝันว่าเลขออกแล้ว
แม่นครับ
อืม
ได้ยินแต่เสียงคนเว้ามา แล้วเราก็ได้ยินชัดนะครับ
ค่ะ
แต่ส่วนมากผมฝันจังซี่มันสิขึ้นสิลงจังซี่นะ
อ่าลักษณะพ่อฝันว่าเลขออกแล้วนี่มันออกบ่พ่อ
มันออกนะครับ
มันออกตัวตรงหรือออกตัวกลับ
งวดงวดนั้นงวดงวดมันออกสี่หาเนาะครับ
ค่ะ
เขา เพิ่นกับว่าออกขึ้นมาคือกันว่าออกเลขออกแล้วเลขออกแล้วสี่หาซั่น
อื
ว่าจังซี่นะ
มอ๋อมันมาตรงๆเลยเนาะหนึ่งสี่ห้า
ครับมาตรงๆเลย แต่ว่างวดนี้มันสิเป็นจังไดเท่านั้นแหละครับ
อ๋องวดนี้เพิ่นบอกสามตัวเลย
งวดนี้สามตัวเลย
สามงวดที่ผ่านมามีแต่บอกสองตัวบ่พ่อ
ครับบวกสองตัว
โอ้งวดนี้คือมาแปลกบอกสามตัวเป็น
อืมออกสามตัวเลย
ห้าหกสองฝันมื้อใดนี่พ่อ
ฝันวันที่ยี่สิบสามนี่แหละครับ
อืม
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ามันนี่ยี่สิบห้าเนาะ
ฝันได้สองมื้อแล้ว
อ่า ครับก็เลยว่าเออ
ห้าหก
นั่งคิดอยู่ผู้เดียวว่า
ห้าสอง หกสอง
อันแบ่งปันนนทยาให้เอาไปลง เอฟ ซี ให้ นะฮะได้ ค่าน้ำค่ากาแฟได้สนุก
ค่ะ
ครับ
ถ้ามีผู้ลงทุนนำเพิ่นโชคดีเพิ่นก็แบ่งปันคือเก่าล่ะพ่อแต่ว่าบางคนเพิ่นก็เห็น
ครับแล้ว
หน้าใหม่ๆเข้ามาบางทีเพิ่นก็
ก็แล้วแต่เนาะเอออันนี้มันแล้วแต่เพิ่นดอกอันนี้เขาบ่ได้ไปคาดหวังหยังหลายดอก
เบิ่งก่อน ค่ะแล้วแต่ ค่ะ
ครับ
มีส่ำนี้แม่นบ่ค่ะพ่อ
อัน อยากให้กันไว้น้ำแดง
กัน
หกหนึ่ง หกหนึ่ง แล้วก็หกสามจังซี่นะครับ
อ๋อขึ้นลงบ่ค่ะ
ครับขึ้นลงจังซี่นะ
อืม หกหนึ่งแล้วก็หกสาม
แล้วก็ปิ้นท้องน้ำแดงเอาหกนี่เป็นเก้าจังซี่นะครับ
เป็น หาเก้าเก้าหางสิบ่ค่ะ
เพราะหักกันเป็น มันมันหกสองมันบ่
เป็นเก้า
ออก
มันอาจจะเป็นเก้าสองจังซี่นะครับ
สอง
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แล้วก็อาจจะเป็นเก้าหนึ่งจังซี่นะ
อ๋อเก้าหนึ่ง
แต่จังซี่นะ
อ๋อเข้าใจแล้ว
ครับ แต่ว่าเลขล่างนี่มัน ผมนั่นลองเบิ่งดอกซื่อๆดอกเพราะว่าบ่ได้ฝันดอกอันนี้คิดมักซื่อๆนี่เลขล่างก็มี
อ๋อ บนเป็นบนปะล่างเป็นล่างบ่พ่อ
ล่างล่างนี่เพราะว่าขึ้นมักซื่อๆครับ เอาเอาไปสาม สามหางก็พอ
ล่างมีตัวใดพ่อ
นี่แปดสามกับเจ็ดสามกับสี่หก สี่หกนี่ตกกัน
แปดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสามกับสี่หก
ครับ เป็นตกกันสี่หกนี่ตกกัน แต่ว่าแปดสามกับเจ็ดสามนี่เน้นเน้น เน้นเน้นเนี่ย เพราะว่ามันเลขกันเนี่ยไม่เลขฟันดอกมันนั่นเป็นเลขกัน เขาคิดลองเบิ่งเขาแบบ ผมกับคนแบบมีคล้ายๆมีเส้นได้จังหน่อยนะครับ
อืม
ก็เลยอยากลอง แบ่ง เอฟ ซี ลองเบิ่ง ว่าจะเป็นจังไดงวดนี้
สรุปว่าแนวทางของพ่อนำพ่อพาโชคคนอุดร
ครับ
ฝันเข้ามาสามงวดมีสี่หามีหาสองมีเก้าหาสำหรับงวดนี้
ฝัน ครับ
งวดนี้ฝันงวดที่สี่ฝันว่ามีผู้ชายมาบอกว่าเลขออกแล้วได้ยินแต่เสียงบ่เห็นโต
ครับ
ออกห้าหกสองก็เลยเห็นนนทิยา
ห้าหกสอง
นนทิยาตัดห้าหก ห้าสองหกสองพ่อกันกันลงกันขึ้นก็คือหกหนึ่งกับหกสาม กันกันกับหัวก็คือเก้าหนึ่งกับเก้าสองสำหรับเลขข้างล่างนี่บ่แม่นเลขความฝันเป็นเลขคิด คิดคำนวณคิดคำนวณ
คิดแบบเส้นมีเส้นมีอย่างจังซี่นะครับ
ข้างล่างนี่เป็นแปดสามกับเจ็ดสามตัวเน้นตัวกันก็คือสี่หกนนทิยาลงถูกวะค่ะพ่อ
ครับ แม่นครับผมแม่นครับ
เลขทั้งหมดทั้งมวลนี่เน้นเลขฝันแม่นบ่
เป็นเล่นเล่นเลขฝันเลยครับเล่น เล่นสามตัวนี้เลย
เน้นห้าหกสองมันบ่ค่ะพ่อ
ครับ ห้าหกสองนี่เลยครับ
อ้าวขอบคุณพ่อหลายๆที่ให้แนวทางนะคะวันนี้
สามตัว ครับหกสอง
เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมครับ
พี่น้อง เอฟ ซี กับสิได้ยินแล้วนะคะเสียงสัมภาษณ์แล้วว่านนทิยากับพ่อพาโชคคนอุดรนะคะเป็นคนฝันแม่นนะคะฝันเข้าสามงวดนะคะ เป็นบนล้วนๆนะคะสำหรับงวดนี้เพิ่นก็ให้ทั้งบนทั้งล่างนะคะส่วนมากเลขฝันจะเป็นเลขบนตัดให้สองตัวนำแล้วก็สามตัวนะคะแล้วก็ตัวกันนะคะ เพิ่นฝันว่ามีผู้ชายมาบอกว่าเลขออกแล้วห้าหกสองนะคะตัดให้ห้าหกห้าสองหกสองนะคะชุดกันกันขึ้นกันลงก็จะเป็น หกหนึ่งกับหกสามนะคะ กันกับหัวเป็นเก้าหนึ่งกับเก้าสองนะคะสำหรับเลขข้างล่างเป็นเลขคำนวณนะคะ เป็นแปดสามกับเจ็ดสามเป็นตัวเน้นสี่หกเป็นตัวกันทั้งหมดทั้งมวลนี่เป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะคะ นะคะนนทิยาก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี โชคดีแนวทางของพ่อพาโชคคนอุดรฝันแม่นนะคะ